อยากดังใน TikTok ต้องทำยังไง เรามาฟังด้วยกัน ข้อ หนึ่ง Change ตัวเอง เริ่มที่การแต่งตัวก่อน เอาให้สวยและหล่อไปเลย เอาแบบว่าพ่อแม่คุณยังจำไม่ค่อยได้เลยอะข้อ สอง พัฒนา skill ในการทำคลิปให้มีคุณภาพ มีความอดทนยืนหยัดในการทำคลิปลงทุกวันนะครับ ถ้าทำได้วันละ สาม คลิปก็จะดีมากนะครับ เช้ากลางวันเย็น หรืออย่างน้อยวันละ หนึ่ง คลิปนะครับ ข้อ สาม ครับ คุณเป็นผู้สร้างก็ต้องเป็นผู้เล่นด้วยนะครับ ก็คือต้องไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับคลิปของคนอื่นบ้าง เช่น คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ คลิปของคนอื่นบ้าง แล้วบัญชี TikTok ของคุณจะมี power มากขึ้น เวลาที่คุณลงคลิป เอ ไอ TikTok จะเปิดการมองเห็นให้คุณมากขึ้นนะครับ คุณจะได้ดังไวกว่า อย่าลืมเอาไปใช้นะครับ